สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เนาะ 21 วันเปลี่ยนโชคชะตาเปลี่ยนชีวิต วันนี้มา Day 2แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวฟังเพลงก่อนนะคะ ต้องขอบคุณคลิปดีๆจากครูสิตานะคะ ที่ทำให้ชีวิตผู้คนมากมายเปลี่ยน ใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตจะเปลี่ยนโชคชะตานะคะ เข้ามาฟังได้ค่ะ วันนี้ Day 2แล้วนะคะ วันนี้สั่งจิต รับความมั่งคั่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ค้าค้าขายหรือขายออนไลน์นะคะ ถ้าอยากจะสั่งจิตให้ได้รับความมั่งคั่งเหลือเฟือ เข้ามาฟังค่ะ คือคำว่าขอบคุณ แต่อาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง คุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฉัน ในวันนี้
ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่
สำหรับเมื่อวาน Day 1นะคะ มีใคร
หัวใจ
ทำแล้วบ้างเอ่ย ทำแล้วรู้สึกยังไงคะ ทำแล้วรู้สึกมีความสุขไหมคะ ตื่นขึ้นมากระปี้กระเป๋ามีความสุขไหมเอ่ย ครูมินให้ไปขอโทษร่างกายตัวเองใน Day แรกเนาะ Day 1นะคะ ให้ขอโทษในสิ่งที่เราไม่เคยได้ดูแลรักษาตัวเองเลย แล้วก็ขอบคุณ เพราะการที่เราขอบคุณสำนึกรู้คุณยิ่งขอบคุณมากเท่าไหร่นะคะ สิ่งดีๆจะยิ่งย้อนกลับมาหาเรา เพราะเราคู่ควร สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีคุณพรนะคะ ใช่ไหมคะ ใครเจอไลน์นี้โชคดีทุกคนค่ะ 21 วันนี้ปรับจิตปรับใจนะคะ เคลียร์จิตเคลียร์ใจ เพื่อต้อนรับ ความมั่งคั่ง พิชิตความมั่งคั่งเหลือเฟือในชีวิตของคุณนะคะ
ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรัก จักรวาล
ฟังเพลงเพราะๆของครูสิตาไปก่อนนะคะ คนที่สำนึกรู้คุณ จะเจริญทำอะไรก็ รวยค่ะ ทำอะไรก็จะสำเร็จ ใครว่างก็เข้ามาฟังได้นะคะ ใครคิดถึงกันก็เข้ามาทักทายกันได้ค่ะ วันนี้ Day 2แล้วนะคะ สำหรับครูมิ้นนะ 21 วันนี้ครูมิ้นตั้งใจอยากจะแบ่งปัน คลิปดีๆไลฟ์ดีๆนะ เคล็ดลับดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้กับคุณนะคะ มีไหมคะหลายคนที่ทำ อะไรมาเยอะแยะ มีเงินมากมาย มีเท่าไหร่มันก็หมด มีเท่าไหร่ก็หมดไป เพราะว่าคุณไม่ได้สร้าง mindset ที่ดี คุณไม่ได้จัดการ mindset กับตัวเอง เพราะว่าคุณไม่รู้จักขอบคุณ ไม่รู้จักสำนึกในสิ่งที่เรามี ไม่เคยรู้สึกพอใจในสิ่งที่เรามีเราเป็นอยู่ บางคนร่างกาย 32 ยังไม่รู้จักขอบคุณ ไม่รู้จักขอโทษในสิ่งที่ทำผิดพลาด มีแต่ซ้ำเติม มีแต่ด่าตัวเองหรือแช่งตัวเอง นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ผิดพลาดทำให้เราไม่ได้รับความมั่งคั่งเหลือเฟือ และทำให้เราไม่รวยสักทีเนาะ ต่อให้มีเงินเงินมันก็หมด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตด้วยตัวเองนะคะ คนเรา สามารถลิขิตชีวิตตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องรอฟังหมอดูหรือใครเขาพูด ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ใครว่างตามเพื่อนเข้ามาฟังได้นะคะ ใครเห็นว่าไลน์นี้มีประโยชน์ก็แชร์ออกไปนะคะ แบ่งปันให้คนอื่นเขาได้รู้ บางคนเขาไม่รู้ กฎจักรวาล กฎแรงดึงดูดมันคืออะไร กฎจักรวาล กฎแรงดึงดูดคือกฎธรรมชาติค่ะ เป็นกฎวิทยาศาสตร์เนาะ เหมือน สิ่งของที่มันร่วงมาจากข้างบนยังไง มันก็ร่วงลงข้างล่างลงสู่พื้นอยู่ดี ไม่มีทางที่ของหนักๆมันจะลอยขึ้นข้างบนใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือกฎธรรมชาติ ใครอยากรู้ก็ให้ไปศึกษาเรื่องนิวรอนนะคะ นิวรอน เรื่อง หนังสือ Secret เนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่หน่อยค่ะ วันนี้ Day 2แล้วนะคะ ใครพร้อมก็เข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูมิ้นจะเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเพลงแป๊บหนึ่งนะคะ เปลี่ยนเพลงแป๊บหนึ่งเนาะ สำหรับ Day 1มีใครเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วคะหรือยังคะ มีใครได้เอาไปทำบ้างหรือยัง การที่เราอยากจะ สั่งจิตให้เรารับความมั่งคั่งเหลือเฟือ อยากจะรวย อยากจะจับเงินล้าน คุณจะต้องตัดความคิดลบ สิ่งไม่ดีอะไรที่ทำให้เราขุ่นข้องหมองใจหรือทำให้เราไม่มีความสุขเป็นทุกข์ เราอย่าไปใส่ใจอย่าไปโฟกัสค่ะ สลัดมันทิ้งออกไป ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ความจริงตรงหน้าคุณไม่ต้องไปสนใจ เพราะมันคือ อุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่ปัญหาแค่ชั่วคราว เราแก้ไขได้เราผ่านมันมาได้ คุณลองคิดดูตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันณเวลานี้คุณอายุเท่าไหร่และคุณผ่านอะไรมามากต่อมาก คุณเก่ง คุณลองชื่นชมตัวเอง โปรแกรมจิตดีๆให้กับตัวเองว่าฉันเก่ง ฉัน สำเร็จ ฉันทำอะไรสำเร็จ ฉันผ่านอะไรมาเยอะ เนี่ยค่ะ บางคนเจออะไรที่หนักหนาสาหัสมามากมาย อาจจะมีเงินแบบไม่เหลือสักบาท แต่เขาก็ยังก้าวข้ามผ่านมาได้ เอาคุณเก่งแค่ไหน จนปัจจุบันคุณอาจจะรวยล้น จนแบบว่านับเงินไม่ถ้วนน่ะ นั่นแหละค่ะ คุณจงภูมิใจและจงชื่นชมตัวเองเนาะ สวัสดีคุณออนุมาค่ะ สวัสดีพี่หน่อยนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ สำหรับวันนี้นะ ครูมิ้นจะบอก การที่จะสั่งจิตให้เราทำยังไงให้มั่งคั่งเหลือเฟือ มันขึ้นอยู่กับ mindset ดีๆ ขึ้นอยู่กับการคิดบวก เราจะต้องคิดแต่สิ่งที่ดีๆ อย่าไปเข้าใกล้สิ่งลบ สิ่งไหนที่มันไม่ดี สิ่งไหนที่มันทำให้เราไม่มีแรงหมดพลังอย่างเงี้ย เราอย่าเข้าใกล้ อาจจะมีคนมาเล่าเรื่องไม่ดี อาจจะพูดไม่ดีอะไรกับคุณ คุณอย่าเอามาใส่ใจ อย่าไปโฟกัสมัน เพราะมันจะไม่ทำให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆ มันจะดึงดูดแต่สิ่งลบๆ เรื่องแย่ๆเข้ามานะคะ สำหรับวันที่2 Day 2 นี้นะคะ ครูมิ้นจะบอกว่าให้คุณนะคะ หลังจากที่คุณนะคะ ขอโทษขอบคุณตัวเองไปแล้ววันนี้ ให้คุณขอบคุณที่นอน ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณหมอน ขอบคุณมุ้ง ขอบคุณเตียง ขอบคุณไฟฟ้า ขอบคุณพัดลม ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณเลยค่ะ ขอบคุณให้ได้วันละไม่ต่ำกว่า 24 อย่าง ขอบคุณอากาศ ขอบคุณธรรมชาติที่ทำให้เรามีให้หายใจแบบบริสุทธิ์ ยิ่งเราสำนึกรู้คุณ ขอบคุณด้วยความรู้สึกที่เรารู้สึกดีนะคะ ขอบคุณจากข้างในลึกๆของเรา ขอบคุณด้วยใจที่แบบว่าเราซาบซึ้งจริงๆ แล้วคุณสังเกตดูว่าคุณได้รับอะไรบ้าง คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณยังไงนะคะ หลังจากที่คุณขอบคุณที่นอน ขอบคุณหมอน ขอบคุณสิ่งรอบๆกายเราไปแล้ว ก็ให้เราสั่งจิต โปรแกรมจิตก่อนนอนนะคะ โปรแกรมจิตด้านดีๆให้กับตัวเอง บอกว่าฉันเก่ง ฉันสวย ฉันรวย ฉันสามารถทำอะไรก็ได้ที่ใจฉันอยากจะทำ ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็น มหาเศรษฐีคนแรกของตระกูล ฉันคือคนที่เก่ง ฉันคือคนที่สามารถทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ ฉันเป็นแม่ค้าขายดี ฉันทำอะไรก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง จงโปรแกรมจิตในด้านดีๆก่อนนอนนะคะ คุณจงสลัดสิ่งที่ไม่ดีเรื่องเครียดทุกอย่างออกไปที่นอนเราคือที่นอนที่มันศักดิ์สิทธิ์ สิ่งไหนที่เราคิดก่อนนอนกับตื่นนอน มันจะดึงดูดสิ่งนั้นมา เพราะฉะนั้นแล้วคุณจงเปลี่ยน สลัดสิ่งที่ไม่ดีอะไรที่มันทุกข์ใจออกไป แล้วก็คิดโปรแกรมจิตใหม่ สั่งในด้านดี อยากได้ยอดขายวันเท่าไหร่ อยากมีเงินในเก็บในบัญชีวันเท่าไหร่ อยากมีรายได้วันเท่าไหร่ อยากเป็นคนแบบไหน โปรแกรมฉันสวยขึ้นทุกวัน ฉันหน้าเด็กลงทุกวัน ฉันหุ่นดีทุกวัน หุ่นดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นที่รักของผู้คนเทวดา ไม่ว่าฉันจะย่างก้าวไปตรงไหนก็มีแต่คน เกื้อกูลฉัน เมตตาฉัน รักฉัน อย่างเงี้ยค่ะ จงโปรแกรมในด้านดีๆให้กับตัวเองแล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆ เพราะการที่คุณ คิดในสิ่งที่ดีๆ มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเราค่ะ ต่างกับคนที่คิดลบ ถ้าคุณคิดแบบไหน คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนคุณตื่นนอนขึ้นมา ถ้าคุณอารมณ์ไหน คุณก็จะเป็นแบบนั้นทั้งวัน หัวเสียทั้งวัน ต่างกับคนที่โปรแกรมจิตในด้านดี ขอบคุณตัวเอง ขอโทษตัวเอง ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง แล้วเขานอน และเขาคิดถึงแต่สิ่งที่เขาอะเป้าหมายของเขา ความฝันของเขาอยากเป็นอะไร อยากได้อะไร อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีเงิน อยากมียอดขายเดือนเท่าไหร่ วันเท่าไหร่ อย่างเงี้ย เขาคิด แล้วเขานอน แล้วเขาก็ได้รับ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้คุณ คิดแต่สิ่งที่ดีๆ ในสิ่งที่เราปรารถนา ก่อนนอน เอาจนเราหลับไปเลยนะคะ และก็อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะคะทุกคน อันนี้สำคัญมาก คือทำจิตใจของเราให้ว่าง ทำจิตใจของเราให้นิ่งเบาสบาย แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดเงิน ดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรักเงินทองหรือการงานนะคะ สำหรับ วันนี้นะ ครูมิ้นฝากไว้แค่นี้ เอาสั้นๆ เอาที่คุณเข้าใจง่ายๆค่ะ ไม่ต้องแบบว่าเยอะยืดเยื้อเนาะ บางคนไม่มีเวลาเข้ามาฟังแบบนานๆนะคะ ก็จะสรุปง่ายๆเลยคือวันนี้ Day 2 หลังจากที่คุณฟัง Day 1 มาแล้วเนาะ มาฟัง Day 2 คุณก็ต้อง ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณที่นอน ขอบคุณทุกอย่างในห้องนอน ขอบคุณเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เราได้รับในแต่ละวัน ขอบคุณเงินทอง ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ แล้วคุณก็โปรแกรมจิตในด้านดีว่าคุณเป็นคนที่สวย รวย เก่ง ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ เป็นคนเก่งที่สุดในตระกูลของคุณ เป็นคนรวยคนแรกในตระกูลของคุณ มีเงินมากมายมหาศาลมั่งคั่งเหลือเฟือ นะคะ สำหรับวันนี้นะ ครูมิ้นไปแล้วนะคะ รักๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ